ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ พี จี Mobile Club by Tw กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลงแรงจัดอันดับกันสักสองเกมกันแล้วกันนะครับ ก็ส่วนใน รูปแบบกิจกรรมก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ อันตรงนี้ก็อยู่ในสัปดาห์ที่สองนะครับ Trophy Titan ก็ใครที่ ทำกิจกรรมยังไม่ครบก็ให้รีบทำนะครับผมนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมารอรับ นักเตะตัวที่สองนะครับ ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม กันนะ ก็ถ้าครบแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแลกโรเบโต คาร์ลอสนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะฝากพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปก็ถ้าเกิดว่าช่องเรามีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจกของรางวัลนะครับ เป็นเสื้อนักฟุตบอลเกรด player นะครับ ตัวหนึ่งผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีราคานะครับผมนะ สามารถเลือกชื่อนักเตะเบอร์นักเตะได้นะครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้โชคดีนะครับ ส่วนกติกานะครับ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันให้ทราบอีกทีหลังจากที่มีผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไป พาไปชมกันเลยนะครับ ลงแรงจัดอันดับสักสองเกมนะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับผมนะ ลงแรงจัดอันดับนะครับผมนะ มาดูกันว่าเราจะเจอกับทีมไหนนะครับ โอ้โห โอ วี อาร์ บอกเลยว่าค่อนข้างสูสีนะครับ แรงก็เยอะกว่าด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ
Fala, galera! Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui na E A Sports.
เราก็มาในชุดสี เขียวนะครับผมนะ แผนที่ใช้ก็จะเป็นหนึ่ง
Esperamos um grande jogo de futebol.
สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นะครับผมนะ
Tem narração do Gustavo Villani, opa, sou eu, e o Caio Ribeiro nos comentários.
คู่ต่อสู้ก็จะเป็น สี่ สี่สอง นะ ครับผม ก็มาดูกันเลยนะ
É Rosenborg e o Barcelona.
เราเป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะครับผมนะ
Vamos ver o que que os técnicos prepararam pra gente hoje. Eu espero um grande jogo.
บอลอยู่ที่คายวอลเกอร์ครับ ม้วนกลับมา
Olha o Messian.
แล้วก็เลวาน เลวานจ่ายไปที่เบนเซม่า
Benzema.
ไม่ได้ครับผม
E o árbitro deu a falta.
ก็ได้ฟาวนะ เป็นลูกฟรีคิกจาก เอาเรียบร้อยครับ โอ้โห ลูกกุลิต เรียบร้อยเลย
Que falta foi essa?
เป็นลูกฟรีคิกนะครับ เมื่อกี้ โอ้โหสวยๆเลยนะครับผมนะ
Linda batida!
เราเป็น ฝ่ายขึ้นนำก่อนนะครับผมนะ
Bola alta perto do travessão, boa finalização.
นี
Ali dificulta muito a defesa.
่ ครับผม ผู้สามประตูปัดได้นะครับ แต่ว่าปัดได้ไม่ดีนะครับผมนะ
Eu confirmo o placar um a zero.
เอาเราก็เป็นฝ่ายนำ ก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม อ่าเราก็ต้องพยายามประคองครับ ประคับประคองเกมนะครับผมนะ
Ele vai descendo com opção.
ผมคนนึงนะครับที่เป็นคนชอบเล่นแบบสายเอ่อ
Vai empatar, atenção!
ชอบมุดอ่ะคือไปไม่ได้ก็ต้องไปนะ
Defendeu Courtois! Fechou o gol, Caio!
นะ โอเคมาดูลูกเตะ
Exatamente, defesaça do goleiro belga.
มุมของคู่ต่อสู้ครับ ยังไง เอากด เคลียร์ออกไปครับผม
Não quis saber, isolou.
เอายังได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะชุลมุนหน้าขอบเขตโทษครับยังไงแทงไปลูกนี้ครับเลวานเลวานเลวานยังไงครับเลวาน ชิงด้วยส้นแล้วก็ปั่นโอ้โหติด ติดผู้รักษาประตูนะครับผมนะ
Enorme!
เป็นลูกเตะมุมของเรานะครับมาดูกันว่าเราจะได้ลูกที่สองไหมครับ แล้วแล้วใครเข้าไปโหม่งครับเรียบร้อยครับป๊อกปาครับโอ้โหเข้าไปโหม่ง เป็นประตูชัยให้เรานะครับผมนะสองประตูต่อศูนย์ครับผม
Ampliar o placar com dois gols de vantagem, caminho aberto para a vitória, Caio.
E deixar as coisas mais tranquilas.
ก็บอกเลยนะครับว่าทุกวันนี้ ทุกคนเล่นเก่งกันทุก
Vamos ver se eles vão recuar ou se vão tentar aumentar essa diferença.
คนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรง อ่าแรงล้านหรือว่าแรงก่อนขึ้นล้านเนี่ยโอ้โหบอกเลย
Para recomeçar o jogo, dois a zero no placar.
ว่ามีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยทีมก็โอเคนะ
Close.
มาดูจังหวะคู่ต่อสู้ครับยิงไหมโอ้โหโอเคครับเราป้องกันไว้ได้นะ
Atenção para voltar para o jogo. Chega firme, certeiro no desarme, acaba o perigo.
เลวานครับเลวานเอาไม่ได้ครับเฟียสเอาไม่ได้อีก
Close.
เอาจังหวะคู่ต่อสู้ยังไงครับเอาโอเคยังได้อยู่ โอ้โหบอลยังอยู่คู่ต่อสู้โล่งๆอย่างนี้เอาได้ไหม
Chega bem na área e corta. Olha lá para botar fogo no jogo.
เอา จังหวะชุลมุนนะครับผม
Perdeu,
โหไม่รู้จะจะ
mas que moleza ele deu pro goleiro, Caio.
จะพากไปยังไงเลยนะครับไม่รู้ใครจับ
E olha que tava cara a cara.
บอลนะครับผมนะ
Não dá para finalizar.
คู่ต่อสู้มาอีกแล้วครับโล่งๆแล้วก็เป็นกูตัวครับปัดออกไปได้นะครับผมนะ
Quero ver, é para fazer. Courtois defendeu.
มาดูจังหวะเตะมุมครั้งที่สองของคู่ต่อสู้ครับกดเคลียร์ย้ำๆครับ โอเค
Testa para fora, passa perto do gol, Caio.
ออก ข้างไปนะครับผมนะ มาดูเป็นฝ่ายเรานะครับเป็นฝ่ายโต้กลับกันบ้างครับ
Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol.
อ่า ก็หาก่อนนะครับว่าเราจะส่งไปตัวไหนครับผมมา อยู่ที่คายวอลเกอร์ครับ
Walker.
เอ้า
Sobe a placa, quatro minutos mais.
มันชอบเผลอกดใส่ skill นะครับผม นะ
Com ela, Close.
มาดูคู่ต่อสู้ครับเลนเชงมา เอ้า ยังไงครับ
Afasta, tira dali.
เคลียร์ออกไปได้ครับผม
Acabou o final dos primeiros quarenta e cinco minutos.
ก็จบครึ่งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่า
A arbitragem encerra a primeira etapa.
เราก็ยังเป็น ฝ่ายนำอยู่นะครับสองประตูต่อศูนย์ คู่ต่อสู้ก็พยายามบีบเรามานะ ครับโอ้โห
O Barça toca na bola, autoriza o árbitro.
บอกเลยว่าดุเดือดมากๆเลย
Começa o segundo tempo. O passe vem por cima.
เอ้าคู่ต่อสู้จะเล่นลูกสูตร
Com espaço, desce a ladeira.
ยังไงครับ โอ้ยังได้ครับป้องกันได้ครับผม
Cara a cara, o goleiro pega e mais, sem rebote, que lance perigoso, Caio.
บอลอยู่ที่ เบนเซม่าครับตอนนี้เบนเซม่าโดนแย่งไปได้ไหมเอ้ายังได้อยู่ครับเบนเซ
A defesa deu mole, deixou o atacante no mano a mano,
ม่าจ่ายไปที่ลูกุลิต ลุกุลิตไปที่เลวานเลวานไปที่ป๊อกปาครับ
mas o goleiro foi lá e se garantiu, Villani.
ป๊อกปายังไงครับ เอ้า ไม่ได้
A posse da bola muda de lado.
ครับโอ้โหเบียดไม่ได้ครับ ตอนนี้เป็นจังหวะสวนกลับเอ้าโอเคครับเราได้บอลครับผม
Pogba.
ป๊อกปาป๊อกปาเลนเชงเอ้า เสียบอลอีกแล้วยังได้อยู่ป๊อกปา
Pogba.
ใครครับ เฟียสเฟียสมาไปที่เบนเซม่าเบน
Pogba sofre a falta, o árbitro, no entanto, dá...
เซม่า
Olha só, Benzema!
โอ้โหผู้รักษาประตูปัดออกได้ครับนาซานะ
Defendeu o goleiro! Mergulha e fecha o gol!
O quarto árbitro sobe a placa.
มาดูจังหวะ เตะมุมของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
Tem mudança.
ใครขึ้นมามงครับโอ้โหไม่ได้
Arrepia, tira dali.
เอายิงได้ไหม
Vai pro gol.
โอ้โหติดอีกแล้วครับผม แล้ว ก็ผู้รักษาประตูรับได้นะครับผมนะเป็นจังหวะเล่นไวนะครับผู้รักษาประตูคั่วออกมา
Bola de graça. Haaland
เอา
antecipou muito bem, fez o corte.
โอเค ครับเรายังได้บอลอยู่นะ ไปที่เบนเซม่าครับเบนเซม่า เสียบอลอีกแล้ว
Vem bem, toma a bola. Haaland.
เอาคู่ต่อสู้ยังไงครับยังได้ไหมเราป้องกันได้ ไหม
Que chance para voltar para o jogo.
โล่งๆ
É falta para o Barça.
อ่าฟาวก่อนนะครับผมนะ
E o técnico chama dois jogadores do banco ao mesmo tempo.
ก็เป็นลูกฟรีคิกของคู่ต่อสู้ครับมาดูกันว่าลูกฟรีคิกของคู่ต่อสู้จะยังไงครับโอเคครับผม
Pega o goleiro. A bola tinha a direção do gol.
กูตัว สามารถรับได้นะครับผมนะ
Defesa segura, ele estava bem posicionado.
เกือบไปนะครับเอาเสียบอลอีก
Pressão, recupera a bola no ataque.
ยังไงคอสมาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โห จังหวะเราเสียบอลนะครับ
Isso aqui vai virar um pandemônio, tem jogo, finalzinho eletrizante.
ออกบอล พลาดนิดเดียวเป็นประตูเลย เนี่ยพลาดนิดหน่อยก็คือเสียประตูเลยนะครับผมนะ เตโอ ครับ
dois a um no placar e a bola volta a rolar.
เตโอมาที่ลุกุลิตลุกุลิต พลาดครับ
Dá o bote, desarma.
ยังไงครับ ไปที่เบนเซม่าเบนเซม่าไปที่เลวานเลวานโอ้โหไม่ได้ครับ
Lewandowski.
สวยๆเอ้า
Dá o bote, toma a bola.
อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอ้โหเลวานครับเรียบร้อยเลย สามหนึ่ง ครับผม เป็นเบนเซม่านะครับแซะบอลออกมาได้นะครับมาดูภาพช้ากันนะผมนะ
Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol.
เนี่ย จริงๆเราเสียบอลนะครับเนี่ยเบนเซม่าแซะบอลออกมาแล้วก็เป็นเล
Quando você marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol.
วานนะครับ
Mandaram bem dessa vez.
มาดูกันต่อครับเราก็เป็นฝ่ายนำนะครับสามประตูต่อหนึ่ง
Bola rolando, três a um no placar.
ครับผม ก็เป็นนาทีที่เก้าสิบแล้วนะครับเราก็
Chega firme, limpo e tira.
น่าจะจบเกมแล้วแหละ
Benzema rouba a bola na boa, na moral, na defesa. Fim de jogo para vibrar com a galera na arquibancada.
ก็จบ เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็เป็นฝ่ายชนะไปนะ ครับสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับผมนะ
Vencer em casa é sempre bom.
โอ เคเกม
O time não sentou no resultado quando ficou na frente, não, Guga.
แรกก็ประมาณนี้ เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปชมต่อในเกมที่สอง
Eles mereceram muito essa vitória.
ครับ มาดูกันต่อในเกมที่สองกันเลยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปนะครับผมนะ
Opa, vamos nessa, tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine.
โอเคก็เรา มาในชุดเดิม นะครับชุดสีเขียวนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะเป็น สี่หนึ่งสองหนึ่ง สองนะครับ
Meu nome é Gustavo Villani, ao meu lado, o grande comentarista e amigo Caio Ribeiro, vamos nessa.
ก็ของเรามา เปลี่ยนแผนนะครับเป็นสี่สามสาม นะครับก็เป็น เอาเป็นปีเตอร์เช็คนะครับ
Eu sou o Guga Villani, ao meu lado na cabine da E A Sports, o comentarista é Caio Ribeiro.
เป็นผู้รักษาประตูนะครับผมนะ โอเคก็มาดูกันเลยนะครับคู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะครับผมนะ
Vamos juntos a partir de agora. É Manchester United e Rosenborg.
Acho que a gente pode esperar um bom jogo hoje, com as duas equipes partindo para cima.
โอเคครับคู่ต่อสู้ก็เล่นค่อนข้าง นิ่งนะครับผมนะ อ่ะมาดูจังหวะ
Kenny Dalglish bateu!
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ยิงลูกเลียดแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับผมนะปีเตอร์เช็คไม่สามารถรับได้นะครับเนี่ยนอกกรอบเขตโทษนะครับโอ้โห
De cara! Para abrir o placar, Caio!
E nada como fazer o gol logo cedo para ganhar confiança para a partida.
เราก็โดนนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม
Eu confirmo o placar um a zero.
มาดูกันว่าเราจะสามารถ ตีเสมอได้หรือเปล่ามา ตอนนี้บอลอยู่ที่คายวอลเกอร์ครับผม
Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito, lá atrás está fechado.
ลุดกุ ลิตลุดกุ ลิตเอ้า บล็อกปลา เอ้าไม่ได้อีกครับผมโอ้โห
Opa, perderam a bola, não deram sequência.
มาดู เอายังไง ครับโอเคยังได้อยู่ครับผม
Blanc chega, rouba sem falta.
บอลจ่ายไปที่เน็ตเวทเน็ตเวทเอายังได้อยู่ครับเน็ตเวทยังได้อยู่ไปที่ปอกปลาปอกปลาก็พลาดครับผม
Com ela, Close.
คู่ต่อสู้บอกเลยว่าตึงครับผมบอลอยู่ที่ปอกปลาครับปอกปลาไปที่เน็ต
Interceptado, era bom o lance.
เวท ตอนนี้เสียบอลเรียบร้อยนะครับผม เอายังได้อยู่ครับผม เป็นฝ่ายทุ่มของคู่ต่อสู้ครับผม
Litmanen.
แล้ว ก็ลูกนี้ยังไงครับลูกนี้
Com ela, Close. Quero ver!
โอ้โห โล่ง
A batida pro gol! Tá aí a bandeira, impedimento marcado.
ๆล้ำหน้าครับผมโอ้โห เกือบไปนะครับเนี่ย ปีเตอร์เช็คปัดชนเสานะครับแล้วก็ตามมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเป็นลูกล้ำหน้าไปแล้วนะครับผมนะ โอเคเราก็ยังตามหลังอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เปิดไปให้เน็ตเวทครับเน็ตเวท
Nedved.
เราก็คืนไปที่เน็ตเวท เหมือนเดิมครับผมแล้วก็เป็น
Recua, atraindo o adversário. Bola para o goleiro.
บอลของคู่ต่อสู้ครับผม
Biraghi.
เล่นดีนะครับเล่นดีมากๆเลยครับ
Kenny Dalglish.
เอาจริงแล้ว
Miroslav Klose.
เหมือนจะผมจะสู้ไม่ ได้แล้วเนี่ยจังหวะโล่งๆครับโอ้โหเรียบร้อยเลย
Desce sem marcação.
โอ้โห สองศูนย์ครับผม
Do Man
ไม่รู้ว่าจะแก้เกมยังไงด้วยครับผม
United!
Foi um golaço, mas não tem como não criticar também a defesa, Guga.
จังหวะ หลุด หาช่องมาโอ้โหแบบ
Deixaram avançar até o gol com muita liberdade.
สวย มากๆเลยนะครับเมื่อกี้
Ninguém chegou junto.
เราก็ตามหลังครับสองประตูต่อศูนย์ครับผม
E A Sports informa. dois a zero no placar.
มา เราก็จะพยายามตีเสมอให้ได้นะผมนะ
Pogba.
บอลอยู่ที่ปอกปาโอ้โหพลาดอีกแล้วครับผม
Dividida precisa, a bola é dele.
ยิงไม่ได้ครับ
Sir Kenny Dalglish.
เอากุดลิน ไปเสียบเอาบอลมาได้
Arbitragem confirma, mais um minuto de jogo.
ครับผม ไปที่เน็ตเวทโอ้โหจบครึ่ง แรกก่อนนะครับผม
Tá aí, apito final, acabou o primeiro tempo.
เนี่ยจังหวะ เราจะสวนนะครับ ก็จบครึ่งแรกไปก่อนนะ
Daqui a pouco tem mais bola rolando.
มาดูกันต่อในครึ่งที่สองเลยครับเราเป็นฝ่าย เคลียร์บอลนะครับในครึ่งที่สองมา
Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo.
บอลอยู่ที่ลุดกุลิตครับลุดกุลิตมา
Vamos para os quarenta e cinco minutos finais.
ที่คายวอลเกอร์ครับ แล้วก็ไปที่เน็ตเวทเหมือนเดิมครับเน็ตเวทชิงด้วยส้นไปแล้วครับแล้วก็
Pavel Nedved.
เปิดมาลูกนี้ไม่ได้อีกครับโอ้
Passe interceptado, recupera bem a defesa.
โห ตอนนี้ก็พยายามดึงกองหลังลงนะครับเอาคู่ ต่อสู้มาแล้วครับ
Conduz na moral para o ataque.
มาแล้วโอเคได้อยู่ครับผม
Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque.
ยังไงครับไปที่เป็นเอาไม่ได้อีกโอ้โห
Vem Desailly.
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยนะครับผม
Nedved. Com ela, Close.
จังหวะชุลมุนครับ เอาเราก็
Vacilo do United.
ได้นะครับไว้บอลอยู่
Bola interceptada.
ขายวอลเกอร์มาที่ เปนาโดก็ไม่ได้ครับผม
Kenny Dalglish.
เราจะตามทันหรือเปล่าครับผมนั่นทีที่หก สิบห้าแล้ว
Ele vai para o ataque, tem opções.
นะครับผมนะ เอารุดกลิต
Bom corte, leu bem o lance.
ได้อยู่ ได้อยู่ ไปที่เน็ตเวทครับเน็ตเวทไปแล้ว ครับ
O que é isso, Caio Ribeiro?
แล้วก็ยังไงครับคอสคอสคอสมาลูกนี้โอเคครับเรียบร้อยครับโอ้โหเบนเซม่า
Belo lance.
เบนเซม่าครับแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับ
Benzema!
มาเราก็ตาม มาติดๆแล้วนะครับ
Esse é o replay. Descolou um belo cruzamento para a área, certeiro.
สองประตูต่อหนึ่งครับ ผมเรายังตามหลังอีกหนึ่งลูกนะครับ
E a cabeçada foi perfeita, não deu chances para o goleiro.
ก็ เปลี่ยนตัวเอาเลวานแล้วก็บัตโจเข้ามาแทนนะครับผมนะ
Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí.
มาดู กันต่อใน นาทีที่เจ็ด สิบสามนะครับผม
dois a um no placar e a bola volta a rolar.
นะว่าเราจะ ตามตีเสมอได้ไหมครับ เอาลุดกุลิต ได้อยู่ครับ
Bom corte, a jogada era boa.
ผม บาโจครับบาโจบาโจแทงไปลูกนี้โอ้โหติดไม่ได้ครับ แล้วก็ยังไงครับ
Lucas Vasquez. Biraghi.
นาทีที่แปดสิบแล้วนะครับเรายังเป็นฝ่ายนำอยู่ครับเฮ้ยคู่ต่อสู้ยังเป็นฝ่ายนำอยู่นะครับขออภัย
O United tira na frente da área, buscando o espaço.
โอ้โห สับสนแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ยังไงครับปั่นลูกนี้โอ้โหดีนะครับปัดออกไปได้ครับผมปีเตอร์เช็ค
Desailly. Faz a ponte, salva o goleiro.
ก็จะเปลี่ยน
O treinador faz três alterações ao mesmo tempo.
ตัวอีกนะครับ เป็นลูก เตะมุมของคู่ต่อสู้ครับเคลียร์ออกไปได้ครับ
Vamos ver qual é o plano de jogo. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo.
เอาจังหวะสวนกลับ ครับไป ไปที่เลวาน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 ยังไงครับเลวานไปแล้ว
Tá na cara do gol.
ตอกส้นไปแล้วครับผมเลวานยังไงครับ แล้วก็
Tem perigo ainda.
ปั่นครับโอ้โหเรียบร้อยตีเสมอได้โอ้โห
De quem acredita até o último instante.
นาทีที่เก้าสิบ พอดีเป๊ะเลยนะครับผม
Tudo igual.
โอ้โห เกือบไม่ทันนะครับ
Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária.
โอ้เล่นดีจริงๆครับคู่ต่อสู้บอกเลยว่า ตึงครับ
E vale destacar também o Leva nesse lance.
ก็ครึ่งแรกเรา
Ele foi decisivo,
บอกเลยว่าเราแก้เกมไม่ได้เลยนะครับ
suportou a pressão.
Fim de jogo.
นี่มาตาม ทันในครึ่งที่สอง
Tudo igual no placar, Caio.
ก็จบเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆครับ
Bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I